ทุกคนวันนี้จะพาไปดูดอกเซ็กซี่พิงค์ค่ะ นี่นะคะจะเป็นสายพันธุ์ของเฮลิโคเนียที่เขามีชื่อเรียกว่าเซ็กซี่พิงค์นะคะ แต่ประเด็นคือที่จะพามาดูว่าช่อนี้คือยาวมาก เกินเมตรอีกนะคะ ก็คือติดพื้นดินเลยค่ะ อันนี้ที่เห็นอาจจะไม่สดเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเขาน่าจะออกดอกมาเกินอาทิตย์แล้วล่ะ เพราะว่าจริงๆดอกเขาก็อยู่ได้ประมาณ หกเจ็ด วันที่แบบสดๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าติดพื้นเลย ทั้งที่แบบว่าต้นลำต้นเขาก็สูงแล้วนะคะ อันเนี้ยต้นเนี้ยน่าจะปลูกประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วค่ะ ยิ่งอายุเยอะนะคะ ช่อดอกก็ยิ่งยาวนั่นเองค่ะ นี่คือความสวย แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะ นั่นก็คือว่าออกดอกตลอดทั้งปี แล้วก็ดอกดกมากๆนั่นเองนะคะ อันนี้โดนฝนไปก็เลยเหลืออยู่ช่อเดียว อ่ะอ่ะส่วนช่อนี้ค่ะ อายุต้น สอง ปีนะคะ ช่อจะยังสั้นเห็นไหมเนี่ยสวยหวานมาก อันนี้ยังไม่เหี่ยวนะคะ สีหวานสวยจริงๆ ปลูกไว้ประดับริมรั้วยิ่งสวยเลยค่ะ ปลูก เอ่อ ประดับสวนหย่อม ประดับบ้านนะ สวยมาก มีดอกให้เราชมตลอดทั้งปีด้วย แล้วก็ชอบตรงที่ว่าดอกเขาอยู่ได้นานนั่นเองนะคะ นี่ อันนี้เห็นไหมว่าอยู่ริมรั้วค่ะ นี่เลย รั้วสีขาว บวกกับดอกสีชมพู อื้อหือ สวยจริงๆมีหน่อจำหน่ายนะคะ เผื่อว่าท่านใดสนใจก็สั่งหน่อของเราไปปลูกได้นะคะ ขึ้นง่ายค่ะ โตง่ายสำหรับ เซ็กซี่พิงค์ นะคะ